สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับวันนี้จะมาสรุปเรื่องราวมวย K1 World Max 2024 ที่ชกจบไปเรียบร้อยนะครับเมื่อวันพุธที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาผมขอสรุปเรื่องราวอาจจะล่าช้านะครับเพราะว่าดูเรื่องราวการจับฉลากของเขาเมื่อวันที่ 21 ไปด้วยแล้วค่อยมาทำคลิปโดยรายการนี้ก็เป็นมวยที่ยิ่งใหญ่ของ K1 นะครับมีมวยทั้งหมด 22 คู่ในวันนั้นโดยจะมีมวยศึก K1 World Max นะครับเป็นการเรียกได้ว่ารอบคัดเลือกแล้วก็จะมีนักมวย K1 ยกทีมเจอกับศึกไรอีกด้วยแต่ผมจะไม่พูดถึงมวยศึกไรเจอกับ K1 หรอกนะก็มาพูดถึง K1 World Max รอบคัดเลือกล้วนๆเลยโดยต้นคลิปนี้นะครับผมขอสรุปแบบรวดเร็วทันใจก่อนที่จะไปขยายความอีกทีนะมวยรอบ K1 เนี่ยจะหา 8 คนนะครับสรุปรายการมวยที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหามากมายมีนักมวยถอนตัวหานักมวยไม่ครบจนสุดท้ายมาได้นักมวย 14 คนนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าต้องหาคนชนะ 7 คนแล้วก็คนที่ 8 จะเป็นสิทธิ์นักมวย wild card นะครับซึ่ง K1 นั่นจะไปหามาเอาไปแข่งรอบสุดท้ายในอัตโนมัติรอบคัดเลือกในครั้งนี้นะครับตัวแทนคนไทยเราก็คือแชมป์ RWS อย่างธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องก็จะมาชกกติกาคิกบ็อกซิ่งใน K1 ประเดิมเป็นครั้งแรกด้วยแต่ก็ปรากฏว่าพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายมากๆนะส่วน 14 คนนะครับมีคนญี่ปุ่นถึง 3 คนชก 3 คู่จากการยัดเยียดเข้ามาเพื่อสร้างโอกาสให้เรียกได้ว่ามีโอกาสเยอะเอาไว้ก่อนอย่างน้อยมันก็ต้องมีตัวที่ชนะได้เข้ารอบแน่ๆนะครับ1ใน 3 ก็ยังดีผลปรากฏว่าเด็กในคาถาของคาร์ลอสคิคุตะทั้ง 3 คนนะครับสร้างความปังให้กับ K1 อย่างยิ่งใหญ่อลังการอย่างที่สุดเป็นความปังชนิดที่ว่าไม่เคยมี K1 World Max ครั้งไหนทำได้มาก่อนพอมาปลุกผีในปีนี้นะครับก็ปังทันทีเลยนั่นก็คือปังปินาศวินาศสันตโลเดสเน่มวยญี่ปุ่น 3 คนนะครับแพ้หลุดลุ่ยแพ้แบบหมดตูดไม่เหลือหลุดรอดสักคนหนึ่งเข้าไป 1 คนใน 8 คนสุดท้าย เอาล่ะต่อไปก็ขอเล่าเหตุการณ์บ้างนะไฮไลท์สำคัญอีกคู่หนึ่งในรายการในครั้งนี้นะครับก็คือจะมีการป้องกันแชมป์รุ่นยักษ์รุ่น cruiserweight ของศึก K1 ถึงว่าจะชื่อรุ่น cruiserweight นะครับแต่ว่าความใหญ่ก็คือระดับเฮฟวีเวทนั่นแหละคาริเมียนจากอิหร่านนะครับแชมป์ประจำรุ่นนี้เจอกับหลิวซีแชมป์ K1 World กลางปีมวยรอบปีที่แล้วโดยวันชั่งน้ำหนักวันแถลงข่าวก่อนการชกเนี่ยทั้งคู่ก็จ้องหน้าจ้องตากันกวนตีนใส่กันคาริเมียนก็ผลักอกนะครับทำให้เกือบจะมีมวยก่อนวันจริงหลิวซีนี่ก็ยั่วขึ้นมาเลยนะครับของขึ้นยกนิ้วให้ผมต้องมากดซูมดูนะครับว่าสรุปแล้วนิ้วชี้หรือว่านิ้วกลางสรุปก็คือนิ้วชี้นะครับทางหลิวซียังไม่ได้เม้งแตกแต่อย่างใดยังไม่ได้แจกกระจุยให้แต่อย่างใดพอวันชกนะครับเกมการชกยกหนึ่งหลิวซีก็ต่อยคาริเมนลงไปนับ8หลิวซีก็ชกแบบทิ้งขวาหมัดตูมตูมตูมได้หนักมากๆนะครับแล้วก็ต่อยแบบรวดเร็วด้วยจากนั้นท้ายยกก็ทุบแบบเบิร์ดหัวกะโหลกคาริเมียนลงไปนับ8อีกรอบนึง ต่อมายก2นะครับก็ยังสภาพเดิมๆหลิวซีก็จังหวะดีต่อยแม่นคาริเมียนหมุนหมัด back blow ไปนะครับเหวี่ยงหลังแหวนตบแต่ว่ามันไม่โดนนะครับกลายเป็นเสียจังหวะจากนั้นหลิวซีก็ยิงหมัดซ้ายตรงตบปากทีนึงทำเอาคาริเมียนลงไปนับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับกรรมการก็มีการหยุดเพื่อพูดคุยกติกาดังกล่าวนะครับว่าลักษณะเหมือนกับว่าเสียหลักแล้วเนี่ยกรรมการต้องเบรกไม่ให้ชกต่อก็คุยกันหลายนาทีครับก็กลับมาชกต่อได้คาริเมียนนี่ก็เหมือนโดนต่อยฟรีไปนะครับก็ไม่เป็นไรชกต่อยก3หลิวซีปิด job นะครับผงาดเป็นอันเหลียงลอดลายมังกร ยิงขวาเต็มหน้าคาริเมียนยิงหมัดแบบนี้ได้ว่าตัดสติสัมปชัญญะขาดสะบั้น คาริเมียนหัวสั่นหัวคลอนหลับกลางอากาศนะครับทำให้หลิวซีนั้นผงาดคว้าแชมป์ประจำรุ่นนี้ไปแบบยิ่งใหญ่ ปีที่แล้วได้แชมป์มวยรอบ K1 World กลางปี ปีนี้กระชากแชมป์จาก K1 รุ่นปัจจุบันได้อีกหลิวซีเลยกลายเป็นตัวเต็งอย่างสมบูรณ์แบบไปในศึก K1 World กลางปีที่จะจัดหลายประเทศนะครับ5สนามในปีนี้โดยตัวเขาเนี่ยเป็นตัวยืนนะครับ1ใน8คนสุดท้ายแบบไม่ต้องไปชกคัดเลือกไม่ต้องไปเมื่อยตุ้มแบบคนอื่นส่วนอีก7คนเนี่ยจะมาจากสนามต่างๆ5สนามนะครับตามที่แอดมินรายงานไปแล้ว ต่อไปมาที่มวยรอบบ้างนะครับ K1 World Max ก็นักชกไทยนะครับธนัญชัยแชมป์ RWS แบกความหวังว่าจะเป็นนักชกไทยไปลุ้นแชมป์เดิมทีจะต้องเจอกับดาวิดคิเลียที่อิตาคาร์ลอสคิคุตะเนี่ยจับยัดให้มาเจอกันก็จะกลายเป็น RWS ปะทะวันที่ศึก K1 แต่ดาวิดคิเลียก็มีอาการบาดเจ็บถอนตัวไปนะครับทำให้มีนักมวยมาแทนธนัญชัยจะต้องมาเจอแบบไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อมาเจอคนนี้ คนที่มาแทนดาวิดคิเลียก็คือโรมาโนบักบอสจากซูรินัมโดยผลการชก3ยกแรกเนี่ยเสมอกันนะครับแล้วก็มีการชกยกพิเศษ ซึ่งคลิปตัวเต็มนั้นยังไม่มีการเผยแพร่ออกมานะครับผมดูแต่ไฮไลท์แวบๆเห็นว่าช่วงยกต่อเวลาพิเศษเนี่ยท้ายยกบักบอสเนี่ยระดมหมัดใส่ธนัญชัย แต่ว่าเพจต่างๆในไทยที่เกี่ยวกับมวยนะครับก็มีการพิมพ์บอกเล่าว่าทางธนัญชัยเนี่ยก็มีการเข่าสวยๆไปหลายทีนะแต่ว่าทำไมไม่เข้าหูเข้าตากรรมการผลคะแนนของยกพิเศษนะครับกรรมการ2ท่านก็ให้ทางบักบอสชนะไปอีก1เสียงก็กลายเป็นธนัญชัยทำให้ธนัญชัยพ่ายแพ้ไปนะครับ2-1เสียงอดเข้ารอบก็ถือว่าน่าเสียดายนะถ้าไม่มีนักชกชาวไทยเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้ ส่วนมวยเจ้าภาพญี่ปุ่น3คนครับขอเริ่มที่เรนากาจิมะนักมวยสถิติสวยหรูไร้พ่าย วงเล็บนะเพราะว่ายังไม่เคยต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งเลยยังเป็นศูนย์ไฟก็คือมาจากสายมวยสากลอาชีพที่ก็ไม่รู้ว่า K1 มั่นหน้ามั่นโหนกอะไรในตัวมันนักหนานะครับถึงดึงมาต่อยคิกบ็อกซิ่ง เลนากาจิมะเจอกับมวยแทนอีกคนนึงนะครับวิกเตอร์อาคิมอฟจากรัสเซียซึ่งมาแทนนักมวยอูกันดา ผลก็คือเลนากาจิมะผู้เกิดมาเจอแต่แบบหมัดแบบปกติของมวยสากล มาเจอหมัดหมุนแบบหมัด back blow หมัด back fist หมุนตบหลังแหวนเข้าไปนะครับโดนไปหนึ่งนับ จากนั้นมาก็เรียกได้ว่าพยายามเตะเจาะยางคู่ชกแต่ก็โดนหมุนตวัดตบไปอีกทีนึงเต็มๆล่วงหลับกลางพสุธานภาอากาศนะครับหัวฟาดพื้นอย่างจังโดนน็อกไปในยกที่2ลงเวทีไปแบบต้องดามคอดามหัวเหมือนกับอาการป่วยอดีตนายกบ้านเรา เลนากาจิมะประเดิมคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิตด้วยการลงเปลเจ็บหนักมากที่สุดในชีวิต มวยญี่ปุ่นเจ้าภาพคนที่2นะครับริกุซึ่งเป็นนักมวยแทนอีกคนนึง ก็มาโดนเดนเก้ซิลวาจากบราซิลนะครับซึ่งสูงถึง190เซนติเมตรต่อยยำได้นับไป1ทีแล้วก็จัดหนักถลุงริกุจนแตกยับกรรมการก็จับแพ้ TKO ไปในยกที่1มาสโตะซึ่งมาพากย์บรรยายมวยในรายการนี้ด้วยเนี่ยเรียกได้ว่าประทับใจฟอร์มของบราซิลตัวนี้มากๆแล้วก็แนะนำให้ทุกคนจับตาดูนักมวยคนนี้ ญี่ปุ่นคนที่3ฮิโรมิวาจิมะตัวความหวังของหมู่บ้านเป็นตัวความหวังของคาร์ลอสคิคุตะด้วยเขาเป็นอดีตแชมป์มวย K-1 รุ่นไม่เกิน70กิโลกรัมนะครับซึ่งเสียแชมป์ให้กับนักมวยจีนโอหยางเฟิงปีที่แล้วคิคุตะจับให้ทางวาจิมะเนี่ยเป็นคู่สุดท้ายคู่เอกของรายการในค่ำคืนวันนี้ก็คงจะหวังว่ามีนักมวยญี่ปุ่นเข้ารอบ8คนสุดท้ายเป็นแน่แท้ถึงจัดมาให้เป็นคู่เอกฮิโรมิวาจิมะเนี่ยเป็นอดีตแชมป์ก็อาจจะเรียกได้ว่ามีความหวังสูงสุดของคนญี่ปุ่น วาจิมะเจอกับดาริวเฟอร์ดองนะครับจากเนเธอร์แลนด์แล้วก็เกมการชกก็จบไปแบบปังปินาศวินาศสันตโรเมื่อวาจิมะนั้นโดนดาริวต่อยไป2นับแล้วนับที่2เนี่ยก็ผงกหัวขึ้นมาแต่ว่าตัวมันไม่ลุกแล้วนะครับกรรมการก็ยุติการชกไปในวินาทีสุดท้ายของยกที่1เป็นอันว่าฮิโรมิวาจิมะนะครับมวยคู่เอกที่ญี่ปุ่นวางไว้เนี่ยพ่ายแพ้น็อกไปในยกที่1แล้วก็ทำให้นักมวยญี่ปุ่น3คนนะครับไม่มีสักคนหนึ่งเลยนะครับที่เข้ารอบสุดท้าย8คน วาจิมะเป็นอดีตแชมป์แต่ว่าฟอร์มผมเห็นแล้วเนี่ยอ่อนปวกเปียก speed ก็ไม่มีพลังหมัดก็ไม่มีความอึดถึกทนก็ไม่มีเลยสักนิดนะครับ และด้วยความพ่ายแพ้ของ3คนของญี่ปุ่นนี่เองทำให้นักมวย3คนของญี่ปุ่นในรอบคัดเลือกนั้นสามารถทำสถิติแฮตทริกคาบ้านได้สำเร็จนั่นก็คือแพ้รวด3คนนะครับโดนน็อกระเนระนาดวินาศสันตโรโดนน็อกโดน TKO ยก1ไป2คนโดนน็อกยก2ไป1คน ที่สุดแห่งความลงทุนอย่างไรให้แป๊กนะครับ3คนนี้ทำเอาคาร์ลอสคิกุตะเนี่ยจะต้องพูดเป็นหนังไทยว่ามึงเอาไอ้เท่งมาฮาแต่ว่ามึงเอากูมาฆ่า จัดมวยญี่ปุ่นมี3คนในรอบคัดเลือกนะครับแพ้น็อกแพ้ TKO รวดไม่มีญี่ปุ่นเข้ารอบสุดท้ายเลยอ่ะคืออดีตซูเปอร์สตาร์มาสโตะเนี่ยที่มาพากในวันนั้นก็คงเรียกได้ว่าต้องช็อกนะครับเมื่อเจอ K1 ช่วงขาลง K1 Max ที่เขาเคยทำแชมป์ได้2ครั้งปัจจุบันนักชกรุ่นน้องเนี่ยไม่มีขีดความสามารถที่จะเข้ารอบสุดท้ายได้แม้แต่คนเดียว ผลการชกที่ตะเตือนไตคนจัด K1 แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวเนโกะมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ รอบสุดท้ายจะจัดวันที่7กรกฎาคมนะครับจะมีคนญี่ปุ่นสนใจไปดูขนาดไหนในเมื่อมวยญี่ปุ่นนั้นหมดตูดไม่เหลือหลอกเลยสักคนนึงอ่ะงานนี้นะแอดแห่ง K1 เนี่ยจะต้องคุมขมับแล้วก็นอนหลับแบบเอาตีนก่ายหน้าผากสถานเดียว ส่วนคนสำคัญอีกคนนะครับแชมป์ประจำรุ่นนี้โอหยางเฟิงจากจีนนะครับชนะคะแนนปาสคาลชรอสจากเยอรมันก็ผ่านเข้ารอบไปได้แบบสบายๆ K1 World Max 2024 นะครับรอบ8คนสุดท้ายผมมองว่าโอหยางเฟิงจากจีนเนี่ยก็เป็นตัวเต็งต้นๆที่จะคว้าแชมป์ ส่วน K1 World กลางปีรุ่นยักษ์นะครับหลิวซีก็เต็งแชมป์เช่นกันอยู่ที่ว่าจะไปเจอฝรั่งโหดหินขนาดไหนใน5สนามที่จะทะลุเข้ารอบมา 2 รายการใหญ่ของ K1 นะครับมีโอกาสสูงมากๆที่จีนจะผงาดคว้าแชมป์ทั้ง 2 รายการ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นแดงทั้งแผ่นดินของจริง เทพเจ้ามังกรจีนจะอาละวาดแบบมังกรผงาดที่ญี่ปุ่นนะครับจะเป็นยุค K1 ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะถูกจีนตบดิ้นกระจายตบคนนั้นคนนี้มวยเกรด K1 ปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าสู้จีนไม่ได้งานนี้วงการคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นอาจจะมีอายนะฮะ ส่วนสถานการณ์ล่าสุด 21 มีนาคมนะครับเขาจับฉลากประกบคู่ทันทีในรอบ 8 คนสุดท้ายหลังจากชกกันมาถัดมา 1 วันก็จับฉลากทันทีนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับในการจับฉลากและนักชกสิทธิ์ wild card คนที่ 8 เนี่ยที่ถูกคัดเลือกเข้ามาผมก็วิเคราะห์แบบสนุกๆมั่วๆเอาไว้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปติดตามดูกันนะ มันจะมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมในเนื้อหาที่แอดมินวิเคราะห์ ก็อย่าลืมไปติดตามคลิปนี้กันต่อเลยนะครับก็จะลงคลิปไว้ให้ในท้ายคลิปนี้เลย สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ